ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาร่วมงานค่ะ
ยังดื่มแล้วร้องเพลงได้ไปเรื่อยๆค่ะ
ขอขอบคุณ มามาร้านภูเก็ตนะคะ ทุกปีมามาบนค่ะ แล้วก็พี่อ้ายค่ะ ปลื้มใจจนคิดไม่ออกเลย ที่นี่เป็นสถานที่ จ้าสถานที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เด้อค่ะเด้อ ร้านภูเก็ตนี่ขอให้ แม่กับคุณพ่อมีอายุวันนะสุขมีสุขภาพแข็งแรงแขกเยอะๆเงินไหลนองทองไหลมาแม่ ทุกปี ทุกปีมารวมกันที่ประกวดขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับผมเองนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รับหน้าที่เป็นพิธีกรงานผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้นะครับผมนะครับ ครับผมเองพิธีกรวันนี้ พร้อมสถานที่แล้วก็มาไม้ใหญ่นะครับผมนะครับ ไม่ทราบว่าใหญ่จริงหรือเปล่านะครับผม อยากจะดูว่าใหญ่หรือเปล่า
ก็คุณพี่รู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับน้องสาวสวยจากนากาโน่นะครับอุตส่าห์มาไกลนะครับ ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็น้องสาวอันนี้เป็น ลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับน้องยูนะครับ ครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็น้องต่ายนะครับ ครับน้องแนนด้วยนะครับอุตส่าห์เสียสละเวลากำลังเงินกำลังทรัพย์กำลังทุกอย่างนะครับน้องกบด้วยนะครับปรบมือดังๆให้กับตัวเองที่นั่นครับ
น้องสรัญญา
สรัญญานะครับเจ้าของส้มตำไม่ได้นะครับไม่พูดไม่ได้
ดื่มได้ดื่มได้ร้องเพลง
เสียใจมากๆเลยงานนี้ไม่พูดนอนไม่หลับ ครับขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มาช่วยงานครั้งนี้นะครับน้องแนนนะครับไก่ตั้ง10 ตัวนะครับ20 ตัว ประมูลพระอีกหนึ่งมังกว่านะครับหนึ่งมังกับหนึ่งเซน ครับ น้องสาวจากนากาโน่ด้วยนะครับน้องสาวคนสวยใจบุญนะครับนอกจากจะสวยแล้วยังชอบทำบุญอีกนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับจ้า จ้าให้เลยนะครับ มกาด้วยนะครับทางนี้ ครับ ต่อไปนะครับยังดื่มแล้วก็ร้องเพลงได้นะครับดื่มได้ร้องเพลงได้นั่งพักผ่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ ยอมจำนนฟ้าดินนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้โฆษกอวยพรก่อนนะครับผมนะครับท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านขอให้ทุกท่านจง ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติจงพร้อมด้วยความสุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับรับหน้าที่วันนี้นะครับ ยอมจำนนฟ้าดินนะครับ ครับโอเคจัดให้ได้นะครับผมครับร้องเพลงต่อได้ครับ แล้วก็ ดื่มมีเหล้ามีเบียร์ยังเหลืออีกเยอะครับผมนั่งดื่มนั่งเบียร์ตามสบายครับ
เหนื่อยแล้วอะ ขอคีย์บอร์ดให้น้องหน่อย